แจ่วฮ้อนน้ำโสม แจ่วฮ้อนน้ำโสม นี่นะครับ มาแล้วครับโอ้โห แจ่วฮ้อนน้ำโสมเลยครับพี่น้องครับ159 บาท ถ้ามาคนเดียว ก็ บวกเพิ่มอีก30 บาทก็ผมถือว่าโอเคนะ ถือว่าเพราะว่า ถ้ามาคนเดียวเนี่ยเขาก็จะใช้เตา เพิ่มแล้วก็กินพื้นที่โต๊ะนะ แต่เรามาคนเดียวก็ โอเคครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวผมก็ เอาตามดีกว่านะแล้วก็ ถือว่าเขาอันนี้คือบุฟเฟ่นะ เป็นบุฟเฟ่ที่เสิร์ฟมาตาม เมนูที่เราติ๊กไปนะ ไม่จำกัดเวลา แต่ว่าผมก็กินลาบก้อยส้มยำมาก่อนแต่ว่าอยากจะมา สัมผัสดูเฉยๆนะฮะ โอเค เอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันนะตัวนี้มีปูอัดด้วย ผมว่าคุ้มนะ159 บาทเองนะถ้ามาหลายๆคนนะคนละ159 บาท บุฟเฟ่159 บาทก็ โอ้โห สุดยอดอะนะเดี๋ยวก็ เอาไปต้มก่อนนะ นี่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ขายได้ยังไงเนี่ย <laughs> ขายได้ยังไง ขายได้ยังไง ท่านผู้ชมเอ้ย ดูดิ แล้วก็โอเคครับผมขออนุญาต สวัสดีครับ